สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันเช่นเคยครับรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การนำปฏิบัติจริงกับบุคคลตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบประยุกต์ใช้ครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับบุคคลตัวอย่างของเราคือคุณป้าแอบหรือคุณป้าวารีครับที่เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มสตรีเลิศรสเทียนถวายครับที่มีการอนุรักษ์ประเพณีในการกวนกระยาสาร์ทน้ำอ้อยครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
มีงานวัด มีงานบวชนาคป้าก็เป็นคนทำขนมหวาน เม็ดขนุนฝอยทอง ทองหยอด ให้กับงานวัดหรืองานชาวบ้านที่บวชนาคขอแรงไปทำช่วยกัน แล้วก็ป้าก็มาช่วยเล็กๆน้อยๆกับแม่ครัวเขาในวัดเนี่ยวัดมีงานก็มาช่วยประจำมีงานบวชงานศพอะไรก็ป้าก็เข้ามาช่วยอยู่ในวัดเนี่ยมานานแล้ว ตลอด ช่วย เพื่อนฝูงมีงานชาวบ้านมีงานก็เรียกป้าแอบเอ้ยมาช่วย งานกันหน่อยทำโน่นทำนี่ฉันก็มามีงานอดิเรกแบบนี้แหละ แล้วก็มาอยู่ที่วัดนี่ก็เกิด ว่า อยากคิดอยากจะทำขนมกระยาสาร์ทเริ่มต้นจากเจ้าอาวาส ว่าประเพณีกระยาสาร์ทไทยเราอะ วัดเราก็น่าจะหากลุ่ม ทำกระยาสาร์ทมั่งนะมันเดี๋ยวมัน ขาดประเพณีไปเพราะก็เริ่มตั้งแต่ เป็นกลุ่มสตรีก็เลยรวมตัวกันทำสนับสนุนโดยจากเจ้าอาวาส องค์เก่ากับองค์ใหม่นี่ก็สนับสนุนแล้วเทศบาลตำบลบ้านใหม่ก็สนับสนุนให้ทุนมา ทำกระยาสาร์ทเพื่อเป็นประเพณีของเรา ที่เคยทำงานดั้งเดิมจากโบราณครั้งพ่อครั้งแม่เนี่ย ก็เลยมาคิด ทำ รวมกลุ่มกันเพื่อให้มีเด็กๆได้มีรายได้ชาวบ้านจะได้มีกายศาสตร์ ของโบราณทานกัน ก็เป็นกลุ่มกายศาสตร์ทุกวันนี้ป้าทำมาตั้งพ.ศ. 38 ทำกัน จนออกพรรษา ศาสตร์มอญเขาก็มีออกพรรษาศาสตร์ไทยก็คือศาสตร์ของเราประจำปี ก็ช่วยกันทำอ่ะใครหน้าที่คั่วถั่วก็คั่วใครหน้าที่คั่วงาก็คั่วคั่วข้าวเม่าก็คั่วข้าวเม่าแล้วก็วิธีเก็บข้าวเม่าก็หน้าที่แบ่งกันทำถ้าอีไหนมันไม่ทันก็มารวม ช่วยกันเก็บช่วยกันทำ ทุนมาจากโรงงาน โรงงานเขาให้ทุนมา แล้วก็ขายได้เอาทุน คืนโรงงานกำไรเราก็มาแบ่งกันคิดเป็นชั่วโมงใครทำมาวันไหนใครมาเร็วมาช้าใครได้ชั่วโมงมากน้อยก็คิดเป็นชั่วโมงเหลือจากกำไรที่คืน ในทุนเขาอะนะ เดี๋ยวมาแบ่งส่วนกันคิดเป็นชั่วโมง ว่าเช่นว่ากำไรได้ สัก100,000 200,000แล้วคนงานอะชั่วโมงมีกี่ชั่วโมงทั้งหมด มีกี่ชั่วโมงเราก็เอาชั่วโมงตัวนั้นมาหาร ตัวเงิน ได้กันชั่วโมงเท่าไหร่ก็ทำอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดเป็นรายวันหรอก เราได้รายได้ก็แบ่งให้ บำรุงวัดส่วนหนึ่ง ส่วนจะให้เท่าไหร่ก็ส่วนหนึ่งต้องให้วัดค่าไฟค่าน้ำค่าสถานที่ต้องให้วัดทุกปี ต้องจ่ายให้บำรุงวัด แล้วก็เหลือนั่นก็มาแบ่งลูกน้อง ที่วัดมันสะดวกสถานที่มันฟ้าง บ้านเรามันแคบจะล้างจะทำอะไรโดยอย่างตากงาเงี้ยที่บ้านเราก็ไม่มีสถานที่จะตาก ก็มาทำที่วัดนี่แหละ ก็คือก็สนับสนุนจากเทศบาลตำบลบ้านใหม่นายกสมบูรณ์ปานย้อยเขาก็ให้ทุนมาครั้งแรกเริ่มเลย แล้วมาตอนหลัง ก็มาเจ้าอาวาส แล้วก็มา โรงงานให้ทุนมาขายได้แล้วเขาให้เงินเขา กำไรก็เป็นของเรา แจกลูกน้องไป เพื่อให้ไปทำรายได้นี้ทำไปด้วยเสร็จแล้วจะได้มีเงินไปทำบุญทำทานกัน ทอดกฐินพระป่าออกพรรษา ช่วยชุมชนให้พวกลูกน้องมีงานทำมีรายได้อ่ะ ใช่ไหมอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ก็มีรายได้ได้ไปใช้บางคนก็บอกดีแล้วได้ไปทำบุญทอดกฐินพระป่าต่างจังหวัดมั่งที่วัดมั่ง ก็สอนเนี่ยที่มาทำเนี่ยป้าทำยังไงให้ดูเนี่ย ป้าสอนไว้ว่าทำยังไงใส่อย่างนั้นอัดอย่างนี้ เครื่องทำยังไงคั่วยังไง ก็สอนอย่างเงี้ยให้ดูว่าคั่ว ข้าวเม่าแบบไหนคั่วงาแบบไหน คั่วถั่วแบบไหนแล้วเลือกแบบไหนป้าก็ต้องสอนเขาว่าทำอย่างนี้นะเลือกให้มันดีนะ ของเราทำอร่อยแล้วก็คนเขาก็ติดใจอย่าทำช่วยๆก็สอนเด็กมันเนี่ย ก็ภูมิใจอ่ะ ที่อนุรักษ์วันนี้ไว้ไม่อยากให้สูญหายไปอยากให้ลูกหลานรุ่นหลังมันทำตาม ว่าให้ดูอย่างไว้ ประเพณีเราจะได้ไม่หาย กายศาสตร์ โบราณโบราณตั้งแต่ครั้งพ่อแม่ทำมานะ ก็ให้เด็กๆชวนมาทำเนี่ยให้ดูไว้ ได้เป็น ได้ทำกันได้เผื่อป้าแก่แล้วไม่ไหวเด็กๆมันจะได้ทำกัน
ครับและในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ใหญ่สมเกียรติ สุขแป้นครับที่ได้มีการนำเอาสมุนไพรพื้นบ้านครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตะไคร้หอมหญ้าหวานครับนำมากลั่นด้วยเทคโนโลยีทันสมัยออกเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ลักชาครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
สมุนไพรเนี่ยมันมีคุณประโยชน์นะฮะ คุณประโยชน์สมุนไพรเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างกลุ่มสมุนไพรที่ เป็นเครื่องสำอางก็มีฮะเป็นกลุ่มสมุนไพรที่เป็นยาบำรุงก็มีแต่มันมีสมุนไพรอีกประเภทหนึ่งกลุ่มประเภทหนึ่งนะครับคือสมุนไพรกลุ่มสมุนไพรที่มีพิษ นะครับมีฤทธิ์ขมมี ฤทธิ์ในการไล่สารไล่แมลงปุ๊บนะฮะเราก็ย้อนกลับไปหาเตากลั่นตัว ไอ้เตากลั่นลูกนั้นนะฮะจริงๆแล้วเราไม่ได้กลั่นเฉพาะตะไคร้หอมอย่างเดียว เวลายามเตาว่างเนี่ยเราก็ช่วยเหลือเกษตรกรฮะ ในเรื่องของการกลั่นต้นสแยกบ้างนะครับการกลั่นสะเดาบ้างการกลั่นหางไหลบ้าง พวกสมุนไพรพวกนี้เป็นกลุ่มสมุนไพรที่มีพิษสามารถไล่แมลงได้ พอเราคิดถึงได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็บอกว่าถ้าเรากลั่นตรงนี้ให้เกษตรกรใช้ เราไม่ต้องใช้สารเคมี นะครับพอเราเสร็จแล้วเราใช้สมุนไพรในการไล่แมลงไล่อะไรต่างๆก็เราก็มีสูตรนะไล่หนอนกระทู้ใช้อะไร ไล่เพลี้ยไล่อะไรใช้ ส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปแนะนำให้เกษตรกรใช้หรือเตาเนี่ยเราว่างเกษตรกรก็มาใช้ฉะนั้นในพื้นที่เราเนี่ยเรื่องของภาคการเกษตรเรายังมีอยู่เยอะ นะครับพอมีอยู่เยอะปุ๊บเราก็ไม่ต้องใช้เคมี นะครับเราก็ใช้สมุนไพรที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับปลูกไว้ตามคันสวนบ้างตามร่องสวนบ้างเราใช้สมุนไพรตัวนี้ มาหมักแล้ว มากลั่นแล้วไปฉีดพ่นไล่แมลง หญ้าหวานนี่จริงๆแล้วมันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งฮะ ในอดีตเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่คนไทยจะไม่ค่อยรู้จัก คือหญ้าหวานเนี่ยก็เป็นพืชคล้ายๆตระกูลเดียวกับกะเพรานะฮะ มีความ หวานในตัวใบและก้านมีความหวานหมดนะฮะแต่ในความหวานนั้นเขาไม่มีพลังงาน นะครับไม่มีพลังงานฉะนั้นก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าจะลักษณะแบบนี้ นะครับ เราทำไงเราจะเลิกบริโภคน้ำตาลหรือ บริโภคน้ำตาลให้น้อยลง แต่หันกลับมาบริโภคหญ้าหวานให้มากขึ้นนะฮะเพื่อคุณประโยชน์ในทางกับร่างกายเราเดิมทีนั้นสมัยโบราณนั้นก็ใช้หญ้าหวานเนี่ย ไม่ต้องทำไม่ได้แปรรูปอะไรนะครับก็มาตากแห้งบ้าง มาบดละเอียดบ้างนะครับเพื่อใช้ในการชงชา นะครับมันมีอยู่สิ่งหนึ่งนะฮะคือหญ้าหวานเนี่ย มันจะมีคำ ว่าหวานติดลิ้นนะครับมันจะหวานนาน หวานนานแล้วก็เสร็จแล้วมันจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของหญ้าหวาน ซึ่งบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ สมมติเด็กสมัยใหม่ก็เรื่องสมุนไพรเดี๋ยวก็จะไม่ค่อยเข้าหากันไม่ชอบกลิ่นมันบ้างอะไรมันบ้างทานยากบ้าง หวานติดลิ้นหวานนานบ้างคราวนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้างี้อย่างนี้เราก็ต้อง ใช้ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการแปรรูปหญ้าหวานให้มันเป็น สิ่งที่คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้นะครับก็เราก็มาทำเป็นลักษณะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ พอทำเป็นน้ำเชื่อมเสร็จแล้วมันมีกระบวนการที่ผลิตที่ มันไม่มีกลิ่นแล้วและมันไม่หวานติดลิ้นแล้วคนรุ่นใหม่ก็สามารถเข้าได้คนที่ไม่ชอบกลิ่นหญ้าหวานก็สามารถ เอาไปนำไปบริโภคได้โดยที่ไม่มีปัญหาครับเราก็จะทำเป็นลักษณะที่ว่านะครับเป็นทำไปคล้ายๆเกล็ดน้ำตาลนะครับแล้วก็ทำเป็นลักษณะที่ว่าเป็น ใบชานะใบใหญ่ๆคือหญ้าหวานเราปลูกก่อนเนี่ย พอเป็นใบใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะคัดเป็นใบชา เก็บเป็นใบชาก็คือว่าเป็นใบเกรด A นะฮะพอใบเกรด A ปุ๊บเราไปทำชาพอใบรองๆไปปุ๊บที่ไม่สามารถเป็นใบเกรด A ได้เนี่ยเราก็ ไปนำไปป่น ใบหญ้าหวานป่นนี่ก็สามารถใช้ชงกับชาเขียวได้ก็อร่อยนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำกับข้าว เพื่อมันใช้ความหวานน้อยแต่ใบป่นเหล่านี้นะฮะมันก็ยังมีกลิ่นและจะมีหวานคำว่าหวานติดลิ้นอยู่นะครับ เราถึงกลับมาคิดว่าถ้าต่อไปปุ๊บเนี่ย คนถ้าหวานแบบนี้คนรุ่นใหม่ก็คงไม่ หวานแล้วมีกลิ่นแบบนี้คนรุ่นใหม่ก็คงเข้าไม่ถึง ทำให้เกล็ดน้ำตาลแล้วปุ๊บเนี่ย คือกลิ่นนี้ก็จะหายไปคำว่าหวานติดลิ้นก็จะหายไป นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาทำในเรื่องของลักษณะชาเนี่ยก็จะแตกแขนงไปลักษณะเป็นชาที่มันเป็น ผสมกับเก๊กฮวยบ้างนะครับให้มันมีรสชาติดีขึ้นนะครับครับหญ้าหวานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพืชที่ชอบอยู่ในเมืองที่ค่อนข้างจะหนาวอย่างที่ เรายกตัวอย่างที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ก็จะปลูกได้ผลดีนะครับ คือที่เราศึกษากับเกี่ยวกับหญ้าหวานเนี่ยคือหญ้าหวานเนี่ยจะชอบดินค่อนข้างจะร่วนๆแต่สำหรับนนทบุรีนั้นนะครับ มันเป็นดินเหนียวและเป็นดินที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งหญ้าหวานจะไม่ค่อยชอบนักนะครับเราก็เลยบอกว่าเราหาวิธีปลูกในกระถางและการบริหารจัดการเราก็จะง่ายเข้า และส่วนหนึ่งที่ส่วนที่สำคัญในเหตุผลตัวนี้นะฮะคือทุกคนจะสามารถปลูกได้ คนอยู่ในบ้านจัดสรรซึ่ง บริบทของพื้นที่บ้านหุคูในเนี่ย มันจะเป็นสังคมเมืองนะครับเป็นบ้านจัดสรรและส่วนใหญ่คนที่มีที่ เป็นสามารถทำเกษตรได้จะมีไม่มากนักนะครับแล้วก็สภาพพื้นดินมันก็หญ้าหวานก็ไม่ชอบอย่างที่ผมกล่าว ก็เราพยายามที่ปลูกใส่กระถาง จากโดยใช้วัสดุที่โปร่งน้ำนะฮะที่มันไม่ทึบน้ำสามารถระบายน้ำได้ดีนะครับมาปลูกแล้วปลูกในกระถางพอสรุปแล้วพอเราปลูกในกระถางนี่มันบริหารจัดการง่ายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องอุทกภัยไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าคนมีที่ดินก็ปลูกได้แต่คนไม่มีที่ดินปลูกไม่ได้ทุกคนปลูกได้หมดนะครับคนที่อยู่บ้านในจัดสรรก็ปลูกใส่กระถางตั้งไว้หน้าบ้านแทนไม้ดอกไม้ประดับที่เดิมเราปลูกไปเสร็จแล้วเราก็มารวบรวมเป็นกลุ่มไปมาแปรรูปมาใช้ประโยชน์จากหญ้าหวานตัวนี้ครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านกระถินครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับไปพูดคุยกับคุณชลิตาครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการสอนการเรียนรู้ครับเกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์การทำน้ำหมักชีวภาพครับซึ่งเป็นการทำเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจรครับซึ่งเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ภายใต้ปณิธานเนาะ13 ไร่เนี่ยเราจะทำงานถวายพ่อหลวง พอออกแบบพื้นที่ตามหลัก เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือในแนวทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงค่ะเราก็จัดฐานเรียนรู้ต่างๆไว้ในเรื่องดินน้ำอากาศพร้อมจุดเรียนรู้ทุกฐานเลยค่ะ ตามหลักกสิกรรม แล้วก็ให้ชื่อศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านกฐิน เริ่มจากฐานไก่ไข่อารมณ์ดี ตรงนี้ก็คือเราเลี้ยงไก่ไข่เช้ามาเนี่ยปล่อยให้เขาเดินแบบธรรมชาติ แล้วก็อาหารที่เราเลี้ยงคือพวกแหนแดง พวกเศษพืชผักผลไม้ที่เรามีอยู่นะคะ ถัดมาฐานที่ 2 ก็คือฐานคนรักแม่ธรณี ฐานนี้เราจะทำเรื่องปุ๋ย เรื่องดิน เรื่องน้ำหมัก แล้วก็สมุนไพรไล่แมลงต่างๆ รวมทั้งอีกฐานหนึ่งก็จะเป็นฐานการเลี้ยงไส้เดือน อันนี้ก็คือเรียนรู้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ไม่ว่าเราจะได้เรื่องปุ๋ยการต่อยอดเป็นดินปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฐานคน รักป่าเราก็จะปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเพื่อให้ร่มเงานะคะเศษกิ่งไม้เราก็เอามาเผาถ่านนะคะแล้วก็ยังมีการทำนาอินทรีย์แต่ตอนนี้เราก็ได้ปรับพื้นที่เพราะว่าน้ำมันเยอะก็เลยไม่ได้ทำนา นะคะก็มีแผนว่าในอนาคตเราจะต้องทำเพราะเรายังต้องกินนะคะก็ไว้เป็นกิจกรรมในครอบครัวอย่างน้อยเราก็ได้ทานข้าวปลอดสารอาหารปลอดภัยก็เริ่มจากการศึกษาแล้วลงมือทำก็คือต้องปรุงดินก่อนทำดินให้ดีแล้วก็ปลูกพืชถึงจะงามนั้นจุดสำคัญเลยค่ะดินต้องดี น้ำพอใช้นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ของเราที่เรามีอยู่ที่เราเรียนรู้ทำดินปรุงดินให้ดีทำปุ๋ยหมักเองน้ำหมักเองแล้วก็สมุนไพรไล่แมลงก็คือดินของเราเนี่ยเดิมนะมันอาจจะเป็นในเรื่องอาจจะเจอพวก สารเคมีในยาฆ่าหญ้าหรืออะไรเราก็ใช้น้ำหมัก จุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะเป็นสมุนไพรรสจืดเพื่อล้างสารพิษในดินอันนั้นเป็นการฟื้นฟูดินก่อนค่ะเริ่มเดิมทีเราก็ใช้พวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยซึ่งเป็นสมุนไพรรสจืดรดราดไปบนดินเพื่อให้ดินเราฟื้นฟูหรือล้างสารพิษในดินเราเรียกว่าการคืนชีวิตให้แผ่นดินเนาะทำให้ดินเราดีขึ้นแล้วก็ใช้เศษใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยค่ะเอาเข้าไปปรุงดินแล้วก็มูลสัตว์ที่เรามีอยู่ก็ผ่านกระบวนการหมักแล้วก็เข้าไปปรุงดินหมักดินไว้อย่างน้อย1เดือนแล้วค่อยกลับมาพรวนดินอีกครั้งหนึ่งทำให้มันดินฟูที่สุดดีที่สุดให้เหมาะสมกับพืชอะค่ะ ถ้าดินมันเหนียวเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ซึมผ่านชั้นดินนะคะก็คือต้องปรุงให้ร่วนเลยแล้วก็พืชเนี่ยรากเขาจะหาอาหารได้ดีนะคะก็การสัมผัสของเราเนี่ยค่ะ เราเห็นว่าดินมันดีแล้วเหมาะสมกับพืชอะไรถ้าดินเหนียวเราควรปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แยกประเภทพืชไปค่ะ เป็นไม้ยืนต้นหรือพืชผักที่เราจะกินก็ต้องควรเป็นผักที่ดินที่ดีดินที่ร่วนโปร่งนะคะ เอาวัสดุที่เรามีอยู่ในพื้นที่ของเราให้ใช้ให้มากที่สุดนะคะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็คือได้จากสัตว์ที่เราเลี้ยงก็คือควายเราก็เก็บมูลสัตว์ของเราก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่มีควายเราก็ อุดหนุนมูลสัตว์ในชุมชน นะคะขุยมะพร้าวเครือข่ายขุยมะพร้าวมะพร้าวสับแล้วก็แกบตามโรงสีอย่างเงี้ยค่ะเอามาเพื่อเอามาเป็นวัตถุดิบในการปรุงดินแล้วก็เอามาหมักไว้ก่อน หมักเพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในสวนของเราอะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อข้างนอกฉะนั้นก็เป็นการที่ว่า บางคนที่ยังใช้เรื่องปุ๋ยเคมีหรืออะไรแต่ของเราเนี่ยเราหมักใช้เองทั้งหมด เราใช้เป็นเรื่องฝักคูณที่เรามีอยู่ฝักคูณก็จะช่วยฆ่าเชื้อราในดินด้วยนะคะสมุนไพรรสขมก็จะช่วยไล่แมลงแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำส้มควันไม้อย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าทำอินทรีย์แมลงจะน้อย ไก่ไข่อารมณ์ดีเราเลี้ยงบนคันบ่อปลาเนาะแล้วก็เช้าเนี่ยเราก็จะปล่อยไก่ออกมาเดินเล่นเย็นเขาก็เดินออกหากินเราก็ใช้ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นผักกระถินพืชผักสมุนไพรที่เรามีอยู่เราก็เอาไปโยนให้เขากินเขากินได้หมดรวมทั้งแหน่แดงค่ะซึ่งมีโปรตีนที่สูงแล้วก็ผลตอบรับจากที่ลูกค้าซื้อไปคือเอาไปทำเบเกอรี่เอาไปทำประกอบอาหารเขาบอกว่าอร่อยเราก็เลยสงสัยเหมือนกันว่ามันอร่อยแตกต่างยังไงกับไข่ในฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามันมีความเหนียวหนึบกว่ากันแล้วก็รสชาติของอาหารที่ทำออกมามันดีอันนั้นคือตอบโจทย์จากลูกค้าเลยค่ะแล้วเราก็มีกระบวนการของเราคือเอาไว้ทานเองลูกค้ามาเรามีแพ็คเป็นแพ็กเกจที่ว่าของฝากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ปลาที่เราเลี้ยงถ้าเลี้ยงใน ภาคปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่คิดเปลี่ยนมันก็ยังจะเหมือนเดิมปลาควรที่จะเลี้ยงแล้วก็แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าถ้าเราขายจากบ่อปลาสดๆเนี่ยแม่ค้าเนาะเขาจะให้ในราคาที่ต่ำแต่ถ้าเรามาแปรรูปมันก็เพิ่มมูลค่าอย่างปลานิลที่เราเอามาแปรรูปเนี่ยเราขายท้องตลาดโลละ10 บาท20 บาทมันไม่ได้อะไรแต่พอเรามาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวแล้วโลละ100เราก็เพิ่มมูลค่าได้แล้วก็เอามาเป็นแพ็กเกจมันก็จะได้อีก step หนึ่ง ราคาเราก็จะได้เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นปลานิลถ้าเป็นปลานิลเราก็เป็นปลาแดดเดียวปลาตะเพียนเราก็เป็นปลาส้ม ปลาล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แยกประเภทปลา การตากปลาของเราเนาะเราก็จะใช้เป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งมันปลอดภัยในเรื่องฝุ่นแมลงอย่างเงี้ยค่ะดูถูกลักษณะแล้วก็คนที่เขาเห็นน่ะเราจะถ่ายทุกกระบวนการตั้งแต่การทำปลาการหมักปลาแล้วก็ตากปลา จนสุดท้ายแพ็กเกจที่เราทำนะคะ ให้เขาเห็นว่าปลอดภัยจริง ทำตัวเองให้เป็นต้นแบบทำตัวเองให้เป็นต้นแบบพอหลายๆคนเข้ามาศึกษาไม่ว่าจะเข้ามาที่นี่หรือ ติดตามทางเพจทาง Facebook เขาทำทุกอย่างเขาแปรรูปตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำเขาทำยังไงก็บางคนก็โทรมาศึกษามาถามบอกว่าให้เข้ามาคุยกันแล้วเราก็ให้แนวคิดเขาอะไรเงี้ยค่ะทำให้เขาเห็นแล้วก็หลายๆคนในชุมชนหรือสังคมภายนอกที่เขาเห็นนะเขาก็จะเอาไปทำเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมมาทำกิจกรรมร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีให้กับชุมชนแล้วชุมชนก็เอาไปต่อยอดด้วยค่ะเดินตามรอยเท้าพ่อคือเริ่มจากฐานรากฐานแรกเลยคือให้เรามีกินก่อนแล้วก็ประหยัดลดรายจ่ายโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาข้างนอกแล้วส่วนไหนที่ พอแบ่งปันเราก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน เหลือก็แปรรูปเพื่อเพิ่มรายได้ นะคะ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายรายการในวันนี้ครับในช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาะพิทักษ์ครับหรือว่าที่นี่ครับเป็นชุมชนต้นแบบของ Green Island ครับได้มีการอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเลครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
เกาะพิทักษ์ของจังหวัดชุมพรนั้น ในอดีตชาวบ้านเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะผีทักษ์ ซึ่งมีเรื่องเล่าว่า มีเรือประมงลอยเรือหาปลามายังเกาะพิทักษ์ และมองเห็นมีชาวบ้านบนเกาะกวักมือ บางทีก็ได้ยินเสียงเรียกให้ขึ้นมาบนเกาะ แต่พอเข้าไปบนเกาะกลับไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่บนเกาะแม้แต่คนเดียว ที่เกาะพิทักษ์แห่งนี้เมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสทางเรือ มีบันทึกตอนหนึ่งว่า ได้แวะที่หน้าเกาะผีทักษ์ พอรุ่งอรุณเสด็จขึ้นที่ตำบลปากน้ำหลังสวน ทางราชการประกาศให้เกาะพิทักษ์เป็นหมู่บ้านหนึ่งของตำบลบางน้ำจืด ในปีพุทธศักราช 2464 ชื่อเป็นทางการว่าเกาะพิทักษ์เพื่อให้เป็นสิริมงคล ปัจจุบันบริเวณรอบเกาะมีโขดหินสวยงาม น้ำทะเลใส สามารถเล่นน้ำได้ และมีหมู่บ้านชาวประมงกระจายอยู่รอบเกาะ สภาพแวดล้อมทางทะเลของเกาะพิทักษ์นั้นได้รับการดูแลให้อุดมสมบูรณ์ อีกทั้งสภาพแวดล้อมที่สะอาดทั่วอาณาบริเวณรอบๆเกาะ มีผืนน้ำทะเลสีครามสดใส โอบล้อมไปด้วยเกาะน้อยใหญ่ เกาะพิทักษ์นั้นถือว่าเป็นต้นแบบ Green Island ของประเทศไทย เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเกาะในพื้นที่อื่นๆต่อไป
คือการท่องเที่ยวจริงๆเหมือนดาบสองคมนะฮะ คือถ้าดูแลไม่ดีนะชาวบ้านทะเลาะนะจริงๆนะผมเป็นห่วงเรื่องระบบนิเวศไม่เป็นห่วงเท่าไหร่นะ แต่เป็นห่วงถ้าทำการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นห่วงอย่างเดียวเรื่อง การขายที่ และหนีถิ่น ให้นักธุรกิจเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ดังนั้นกฎระเบียบบนเกาะพิทักษ์เนี่ย ระบบนิเวศต้องดูแลอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยถือว่าเพราะว่าเราตั้งปณิธานไว้ว่า ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องดูแลขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมสังคมต้องอยู่กันให้ได้ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราถือหลักไว้ 3-4 ข้อตัวนี้ดังนั้นคนเกาะพิทักษ์ทั้งหมดจะทำการท่องเที่ยวเนี่ยคุณต้องทำ 3-4 เรื่องนี้ให้ได้เมื่อทำ 3-4 เรื่องนี้คุณต้องดูให้ยั่งยืนนะถ้ามันจะเกิดล่มสลายคุณต้องฟื้นฟูกลับมานะเราจะช่วยกันทำนะภายใต้กฎระเบียบและมีคณะกรรมการเขาอยู่ตั้งแต่ประธานคณะกรรมการทั้งหมดรองประธานเหรัญญิกทั้งหลายเนี่ยเขาจะทำงานกันแบบนี้นะพอถึงเวลาเขาจะจัดจุดเขาทำงานกันตลอดนะนั่นคือการท่องเที่ยวเกาะพิทักษ์แบ่งผลประโยชน์เท่าเทียมกันหมด คือคนเกาะพิทักษ์จะแบ่งผลผมบอกว่าไม่ใช่เกาะพิทักษ์อย่างเดียวนะ ถ้าจะทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยหนึ่งกฎระเบียบต้องสร้างนะ กฎระเบียบของการท่องเที่ยวคุณจะทำเรื่องอะไรได้บ้างห้ามขายที่ได้ไหม ภายใต้ผลประโยชน์คุณจะทำยังไงแบ่งผลปันอะไรอย่างไงต้องทำให้ชัดเจนและภายใต้กฎระเบียบถ้าชุมชนใดทำการท่องเที่ยวภายใต้กฎระเบียบที่สร้างขึ้นมาก่อนเนี่ยอย่าให้การท่องเที่ยวเกิดขึ้นก่อนต้องสร้างกฎระเบียบมาก่อน และหลังจากนั้นผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวมันจะสมบูรณ์แบบและไม่ทะเลาะกันนะ คือใช้กฎระเบียบมากกว่านะที่นี่ใช้กฎระเบียบหนึ่งคนเกาะพิทักษ์เนี่ยมันมีกฎระเบียบไว้ข้อหนึ่งว่า ถ้าทำผิดพรบประมงหรือทำผิดเรื่องในทะเลเนี่ยงดการช่วยเหลือเลยนะจะถูกทำโทษไม่ว่าในทะเลหรือบนบกเหมือนกันถ้าตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยจะมีโทษทั้งหมดที่เกาะพิทักษ์จะมีกฎระเบียบแบบนี้และหลังจากนั้นบนเกาะพิทักษ์เนี่ยก็จะสร้างกลุ่มขึ้นมา ตั้งแต่กลุ่มอนุบาลนะตั้งแต่เด็กเลยนะเด็ก ยันมาเนี่ยเป็นช่วงอายุที่เขาทำงานกันนะเหมือนสืบทอดทายาทกันว่าถ้ารุ่นนี้ไปแล้วรุ่นนี้ต้องขึ้นมาให้ได้นะต้องดูแลกันนะถ้าดูแลเสร็จแล้วทรัพยากรที่เกิดขึ้นมาแหละเราจะได้ยังไงและสองเนี่ยมันกำหนดด้วยนะกำหนดเครื่องมือประมงด้วยตรงนี้ห้ามใช้และตรงนี้ไม่ห้ามใช้เนี่ยเราจะมีการกำหนดนะและผลสุดท้ายพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วตูมปุ๊บเนี่ย คำว่าทะเลใครก็ใช้ได้นะดังนั้นเราก็ต้องเกาะพิทักษ์เป็นแม่เหมือนเป็นพี่นะเหมือนพี่เนี่ยต้องดูแลน้องก็ต้องเชื่อมเครือข่ายไปหาในฝั่งว่าในฝั่งถ้าทำแบบนี้ทำไม่ได้นะเราจะทำแบบนี้จะดูแลฟื้นฟูและจับมือร่วมกันนะและส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ การประชุมหารือมีปัญหาและหารือกันว่าปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมานะเราจะทำไงต่อจะฟื้นฟูยังไงเนี่ยตรงนี้มันหมดแล้วเราจะฟื้นฟูมันได้ยังไงเนี่ยเราทำกันแบบนี้มากกว่านะ คำว่าภาคีเครือข่ายของเราเนี่ยนะมันเริ่มต้นจากความล่มสลายของจังหวัดชุมพรมากกว่านะ เราเริ่มคิดตั้งแต่ว่าต้นน้ำพะโต๊ะนะต้นน้ำพะโต๊ะคือต้นน้ำเนี่ยจะอยู่แนวเชิงเขาหมดที่อยู่บนบก คือตรงตัวที่อยู่ต้นน้ำทั้งหมดของจังหวัดชุมพรนะว่า พวกนี้ก็คือทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเหมือนกันถ้าเราไม่รวมมือจัดการตรงนี้มันจะอะไรเกิดขึ้นเราอยู่เหมือนเกาะพิทักษ์เนี่ยต้นน้ำกลางน้ำกลางน้ำของกำนันเฟสนะฮะที่เราทำครั้งแรกคือของกำนันเฟส ของต้นของกองกลางน้ำแล้วก็มาปลายน้ำคือเกาะพิทักษ์ เราทำตรงนี้ดังนั้นเนี่ยแนวความคิดของเราหลักๆว่า ถ้าเราจะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย น่าจะทำได้ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเราเริ่มคิดจากตรงนี้ก่อนแล้วก็จัดประชุม หาแนวร่วมทั้งหมดหาคนที่มีจิตร่วมกับเรานะหลังจากนั้นเราก็ร่วมกลุ่มกันทำคิดกันทำนะ คิดกันทำก็ร่วมประชุมเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเราสร้างเครือข่ายทั้งจังหวัด พอผลสุดท้ายของเครือข่ายจากภูผาสู่มหานาทีเริ่มสำเร็จขึ้นเริ่มดีขึ้นเราก็จับมือทำงานร่วมกับ โครงการพระราชดำริของในหลวง โครงการพระราชดำริที่หนองใหญ่เราทำงานกันว่า ถ้าหากจับ มันมีเซียนอยู่7เซียนก็เรียก7เซียนนะ9เซียนไม่ใช่7เซียน9เซียนของ จังหวัดชุมพรมาร่วมมือกันทำของ หนองใหญ่เนี่ยของโครงการพระราชดำริเนี่ยจะทำสำเร็จทำได้ยังไงนะจากต้นน้ำเนี่ยทำเรื่องระบบน้ำหมดกลางน้ำทำระบบเรื่องอะไรนะเรื่องการดูแลพวกธนาคารต้นไม้พวกนี้เราทำกันหมดนะก็กลางน้ำเราทำปลายน้ำเรามาดูแลทรัพยากรเสร็จแล้วก็มาทำเรื่องการท่องเที่ยว นะเลยจับทั้งหมดมานั่งคุยกันเสร็จแล้วก็ วางแผนทำงานที่โครงการพระราชดำริ4 ปีเต็มนะที่เราทำร่วมกันทำ แต่เราทำร่วมกับตอนนั้นหน่วยงานของรัฐร่วมด้วยนะงั้นกันเครือข่ายที่เราจะทำขึ้น นะนี่คือเครือข่ายที่ของจังหวัดชุมพรที่ทำงานร่วมกันนะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนหลักที่คุณผู้ชมสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับและที่สำคัญคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรมและวันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ